รักและความเมตตานี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ จะบอกได้เลยว่าความเมตตานี่คือ เป็นสิ่งที่ควรมีควบคู่กับความรักเลย คือความเมตตาเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เราเมตตาโดยการที่เราไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนะครับ เราเมตตาโดยเราไม่ทำความไม่ดีกับใครเลยเห็นไหมเราเมตตาโดยไม่ทำความไม่ดีทางกายวาจาและใจกับผู้อื่น นี้คือเรามีความเมตตาแล้วเห็นไหมอย่างเช่นแบบเฮ้ย คนคนนี้ เนี่ยบอกว่ามีความรักแต่ยังเบียดเบียนกันทางกาย วาจาและใจเลยเห็นไหม จริงๆความเมตตามันเป็นเหมือน จุด กำเนิด แห่งความรักที่ดีเลยแหละ เออก็อยากจะให้ทุกคนนะครับเริ่มต้นรักด้วยความเมตตาเนาะรักด้วยความเมตตาคือเราจะไม่แบบ เราจะไม่เบียดเบียนกันอะนะทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีว่าจะไม่คิดอกุศลต่อคนอื่นอย่างเงี้ยเราก็มีเมตตาแล้วนะครับทุกคนเนาะแชร์คลิปนี้ ไปให้ทุกคนนะครับเป็นธรรมทานนะครับว่ารักกันด้วยความเมตตา